ดวงของชาวราศีมีนในเดือนธันวาคม ปี 2567 จะเป็นอย่างไร สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ ถึงสิ้นปีนี้แล้วนะครับ ปี 267 ในเดือนธันวาคม สิ่งใดก็ตามที่ผ่านมาทั้งปีแล้วเนี่ยมีทั้งดีแล้วก็ร้ายใช่ไหมครับ ให้ทุกคนเนี่ยปล่อยวางแล้วก็เริ่มต้นสิ่งดีใหม่ๆในปีหน้าจากการวางแผนชีวิต หรือว่าสร้างเป้าหมายชีวิตของตัวเองนะครับ และอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยเสริมดวงสิ้นปี โดยการที่สวดมนต์ข้ามปี เพื่อน้อมพลังบุญดึงดูดความสำเร็จ และเป็นการเริ่มต้นสิ่งดีในปี 2568 ด้วยเช่นกันนะครับ
สำหรับราศีมีนนะครับในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไร เรามาดูเรื่องของสภาวะพลังใจนะครับ มาดูเรื่องของจุดเด่นตัวตนนะครับดูซิว่าเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ10เหรียญนะครับไพ่10เหรียญถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความสำเร็จนะครับมาจากความอุดมสมบูรณ์นะความสมบูรณ์แบบนะครับในสิ่งที่มันเป็นเรื่องของความสำเร็จมาจากการกระทำของตัวคุณไม่ว่าคุณจะคิดอะไรทำอะไรในห้วงช่วงนี้ย่อมมีความสำเร็จในทิศทางที่ดีนะในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยหากมีความคิดหรือตั้งใจนะครับให้มุ่งมั่นเต็มที่นะจะย่อมเกิดความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูเรื่องของข้อเสียนะครับข้อเสียเป็นอย่างไร ข้อเสียไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของเด็กถือดาบนะครับข้อเสียต้องระวังนะไพ่ขึ้นในเรื่องของความใจร้อนนะครับมีโอกาสที่คุณ ทิ้งปัญหาหรือข้ามปัญหาบางสิ่งบางอย่างไปนะครับมันมาพร้อมนะบางครั้งในเรื่องของความสำเร็จต่างๆนานาเนี่ย ในห้วงช่วงนี้มันมีโอกาสหลายอย่างมาพร้อมๆกันนะครับมันทำให้บางอย่างคุณก็ไม่ได้ไปใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ พยายามที่จะผ่านๆไปนะก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ก็นำพาซึ่งปัญหามาหาตัวคุณได้ด้วยนะต้องระวังให้ดีนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของสภาพแวดล้อมเป็นอย่างไร ให้ขึ้นในเรื่องของ2ถ้วยนะครับพลังงาน2ถ้วยถามว่ามีเพื่อนมาช่วยไหมมีนะมีคนรอบข้างมาช่วยมีในเรื่องของมิตรภาพที่ดีนะครับมีคนมา ให้คำปรึกษามีคนลงมือมาช่วยเหลือตัวคุณอย่างเต็มที่นะครับด้วยความที่ในห้วงช่วงนี้คุณอุดมสมบูรณ์นะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามก็สำเร็จได้ง่ายและคนรอบข้างก็พยายามที่จะเข้าหาตัวคุณเยอะนะครับฉะนั้นก็อยู่ที่ว่าตัวคุณต้องเลือกและคัดกรองคนให้ดีก็แล้วกันเพราะว่าจะมีคนมากหน้าหลายตาเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือรวมไปถึงก็มาขอความช่วยเหลือตัวคุณได้ด้วยนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของอุปสรรคล่ะ อุปสรรคไปขึ้นในเรื่องของ The Sun นะครับอุปสรรคมาในเรื่องของการที่คุณเจอปัญหาอะไรเยอะๆนะมันทำให้เวลามันผิดพลาดเวลามันเจอเรื่องกระทบจิตใจอะมันทำให้คุณน่ะเหมือนตกลงเหวอะมันรู้สึกแบบเฮ้ยจะเป็นอีกหรือเปล่ากลัวว่าจะเกิดปัญหากลัวว่าจะเกิดสิ่งที่มันเป็นความผิดพลาดนะทำให้คุณหมดไฟได้อันนี้ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่าเมื่อใคร ที่อยู่จุดสูงเนี่ยแล้วก็อยากที่จะให้ในเรื่องของความสำเร็จนั้นมันเกิดขึ้นอีกเรื่อยๆแต่ก็ต้องยอมรับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเกิดขึ้นมีตั้งอยู่มีดับไปบางอย่างก็ต้องยอมรับมันบางอย่างคุณเองก็ต้องค่อยๆแก้ไขปัญหาอย่ารีบร้อนอย่าใจร้อนจนเกินไปนะครับ มาดูในเรื่องของวาสนานะครับ วาสนาไพ่ขึ้นในเรื่องของ2เหรียญนะครับในห้วงช่วงนี้นะครับคุณมีโชคมากับการแก้ไขปัญหานะครับในเรื่องของการปรับสมดุลชีวิตให้ดีขึ้นนะครับในการที่คุณเนี่ยเก่งในเรื่องของการแก้ไขปัญหาในเรื่องต่างๆได้ดีหรือว่ามีเรื่องของพลังงานบางอย่างมาหนุนนำนะครับให้ปัญหาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคลี่คลายไปได้มีความสมดุลมากยิ่งขึ้นมีโอกาสในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีโอกาสในเรื่องของเทพเทวาที่จะคอยปกปักรักษาขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาได้ด้วยเช่นกันบางทีบางครั้งนะครับเวลาคุณประสบพบเจอปัญหานะครับก็อาจจะมีความคิดบางอย่างขึ้นมาว่าควรจะทำอย่างนั้นควรจะทำแบบนี้มีเสียงบางอย่างที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของตัวคุณเปรียบเสมือนมีเทพเทวาคอยมาชี้แนะแนวทางให้กับตัวคุณให้มีสติปัญญามากขึ้นแล้วก็สามารถคลี่คลายปัญหาได้แบบทันท่วงทีแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยไม่เจอปัญหาที่มันยุ่งเหยิงในห่วงช่วงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของความรักนะครับคนโสดเป็นอย่างไรนะในเรื่องอดีตเป็นอย่างไรบ้าง อดีตนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ The Emperor นะครับแล้วก็ขึ้นเป็นรวมพลังนะในเรื่องของอดีตอะไรอย่างที่มันเป็นเรื่องของปัญหาใจตัวคุณที่มันอาจจะมีเรื่องของความคิดที่กังวลใจนะหลายๆอย่างที่เข้ามาในจิตใจของตัวคุณในอดีตแต่มันก็ ทำให้ตัวคุณน่ะค่อยๆเข้าใจมากกว่าว่าหัวใจตัวคุณน่ะต้องการความรักแบบไหนแล้วก็ความรักแบบใดทำให้จิตใจตัวคุณ มีพลังใจมากขึ้นหรือว่าเลือกที่จะรักใครได้ดีขึ้นนะครับดูซิว่าปัจจุบันเป็นอย่างไร ปัจจุบันไพ่ขึ้นในเรื่องของ เจ้าหญิงถือไม้นะครับ แล้วก็ไพ่ขึ้นในเรื่องของความใจเย็นในเรื่องของความรักเป็นเรื่องของการที่รู้จักตัวเองมากแค่ไหนแล้วก็เมื่อคุณใจเย็นที่จะมองเห็นใครสักคนที่เข้ามา มองเห็นถึงความรักดีที่ทำให้ใจตัวคุณดีขึ้นมันเป็นเรื่องของการที่คุณเองเข้าใจความรักเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมและมีความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับแต่ในเรื่องสิ่งต่างๆเนี่ยต้องเป็นเรื่องของการที่มันต้องค่อยๆเป็นค่อยไปในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับอนาคตไพ่ขึ้นในเรื่องของสามไม้นะครับแล้วขึ้นเป็นความสุขใจ ในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่มันเกิดจากในปัจจุบันนี่แหละที่คุณต้องเร่งตัดสินใจว่าจะเอาไงดีกับความรักดีนะและอนาคตของคุณเนี่ยอยากจะมีความรักแบบไหนเมื่อคุณตั้งใจแบบไหนเนี่ยในเรื่องของความรักมันก็เป็นได้ดั่งใจตัวคุณเนี่ยค่อนข้างมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ มาดูเรื่องของคนมีคู่กันบ้างนะครับคนมีคู่เป็นอย่างไรนะมาดูซิว่าเจ้าชะตาเป็นอย่างไรบ้าง เจ้าชะตาไพ่ขึ้นในเรื่องของ The Moon นะครับแล้วก็ขึ้นในเรื่องของการสื่อสารนะคุณเองรู้สึกนะรู้สึกเหงานะครับรู้สึกแบบอยากจะให้ความรักมันเหมือนแบบมีความถูกเติมเต็มมากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับอยากจะพยายามสื่อสารบอกเขานะอยากให้เขาเข้าใจตัวคุณอยากให้เขา แบบไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะอยากจะเข้าใจกันเลยแบบนี้เหมือนพยายามที่จะสื่อสารบางสิ่งบางอย่างออกไปแล้วพยายามจะบอกไปแล้วแต่มันก็ยังไม่ค่อยได้ตามที่คุณต้องการมากนักดูซิว่าคู่ของคุณเป็นอย่างไร คู่ของคุณไพ่ขึ้นในเรื่องของ strength นะครับแล้วก็ขึ้นพยายามต่อไปจริงๆแล้วเขาพยายามเต็มที่แล้วนะในส่วนที่เขาพยายามจะเข้าใจตัวคุณนะ ในเรื่องของการที่คุณเองอาจจะยังไม่ถูกเติมเต็มแบบเต็มที่มากกว่าในเรื่องของการที่คุณสื่อสารออกไปอาจจะไม่สื่อสารแบบพูดตรงๆแต่เป็นสื่อสารอ้อมๆนะ <laughs> บางทีมันอ้อมไปเกินไปทำให้เขาเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจก็ได้นะมีอะไรก็พูดคุยกันตรงๆนี่แหละมันจะทำให้ในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยมันจะได้ไม่จืดชืดแล้วก็จะได้ตรงใจตัวคุณมากขึ้นเพราะเขาพร้อมที่จะทำให้กับคุณทุกๆอย่างอยู่แล้วนะครับ มาดูเรื่องของการงานกันบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานในห้วงช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับ สำหรับคนที่กำลังหางานในห้วงช่วงนี้จะมีงานเข้ามาไหม ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ เข้าหัวงูนะครับ ในเรื่องของโอกาสที่กำลังได้รับงานเนี่ยไพ่คิดว่ามันก็มีโอกาสเหมือนกันแต่ขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถของตัวคุณจะไปถึงจุดนั้นด้วยหรือเปล่าด้วยนะครับนั่นมันเป็นความพยายามของตัวคุณนั่นเป็นเรื่องความมุ่งมั่นของตัวคุณในห้วงช่วงนี้เพื่อจะคว้าโอกาสเข้าหาตัวคุณให้มากยิ่งขึ้นนะครับเอาซิว่าคนรอบข้างเป็นอย่างไรนะคนรอบข้างค่อนข้างดีนะไพ่คือเป็นจับปลานะครับจับปลาตัวใหญ่นะ <laughs> ปลาตัวใหญ่ด้วยนะในเรื่องโอกาสที่มันมาพร้อมกับผู้คนนะครับยิ่ง สภาพแวดล้อมตัวคุณเนี่ยมีคนเรื่องของการปฏิสัมพันธ์ไพ่คือ2ถ้วยเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่มีคนนำพาเรื่องของโอกาสนำพาเรื่องของความสำเร็จให้กับตัวคุณนั้นคุณก็ต้องเอาความสามารถของตัวคุณนะครับเอาความสำเร็จที่คุณมีนี่แหละที่คุณเคยทำนี่แหละทำให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นในห้วงช่วงนี้โอกาสมาพร้อมกับผู้คนนะโอกาสมาพร้อมกับความเพียรพยายามของตัวคุณในห้วงช่วงนี้ด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของอุปสรรคนะครับไพ่ขึ้นเป็นคุณยายให้เงินนะครับอุปสรรคเนี่ยมาพร้อมกับการตัดสินใจของตัวคุณนะครับจริงๆมันแทบจะไม่ค่อยเป็นอุปสรรคมากนักแต่เป็นเรื่องของการตัดสินใจที่คุณจะทำหรือไม่ทำมากกว่าบางทีความลังเลใจของตัวคุณเนี่ยมันก็มีโอกาสพลาดนะ <laughs> โอกาสพลาดที่จะได้รับเงินได้รับโอกาสในเรื่องของการงานที่กำลังมีเข้ามานั้นอุปสรรคมาพร้อมกับใจนั่นแหละต้องตัดสินใจให้ดีๆเกิดจาก อารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณความไม่มั่นใจของตัวคุณนี่แหละนะเป็นจุดหลักสำคัญที่คุณเองต้องสร้างความมั่นใจและคว้าโอกาสเหล่านั้นที่เข้ามาในห้วงช่วงนี้ได้ดียิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรคุณบ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของไสยศาสตร์นะครับไพ่เตือนในเรื่องของการตัดสินใจนี่แหละเป็นจุดหลักสำคัญมากๆที่จะเลือกในสิ่งที่ดีคว้าโอกาสให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นนะครับบางสิ่งบางอย่างคิดเยอะเกินไปก็จะ ไม่สำเร็จถ้าเรา ไม่มั่นใจนะก็ดูซิว่าเราไม่มั่นใจเรื่องอะไรแล้วก็จะแก้ไขอย่างไรแต่ทำอย่างไรให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้นก็ต้องเสริมให้ดีจะได้มีความสำเร็จที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเลขมงคลที่จะเสริมในเรื่องของการงานของคุณในห้องช่วงนี้นะครับเป็นเลขอะไร ไพ่ขึ้นเลข7ไพ่ขึ้นเลข2นะครับเลข7เสริมในเรื่องของการขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาต่างๆเลข2ทำให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับไม่มีความไม่มั่นใจมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับนั้นคุณนำเลข7เลข2นะครับทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้หรือจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อหนุนดวงการงานของตัวคุณนะที่จะมีโอกาสได้งานมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่เป็นพนักงานหรือราชการนะครับเป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่จุดเด่นนะครับไพ่ขึ้นเป็นติดโซเชียลนะครับความก้าวหน้าของตัวคุณเนี่ยมากับการที่คุณค้นคว้านะหาความสำเร็จนะครับค้นคว้าหาความรู้ในห้วงช่วงนี้เป็นจุดหลักสำคัญมากๆที่จะทำให้คุณมีความก้าวหน้ามากขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ เวลาคุณจะทำโปรเจกต์หรือว่าเวลาคุณจะ ไปสร้างในเรื่องของความสำเร็จมากขึ้นนะการที่จะไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่การที่จะไปคุยกับหัวหน้างานของตัวคุณนะคุณมีความรู้เยอะๆในห้วงช่วงนี้จะเป็นจุดหลักที่คุณสามารถเชื่อมโยงนะในเรื่องของการทำงานการที่จะเข้าหาผู้คนมีความเก่งมากขึ้นพูดเก่งมากขึ้นนะทำให้คุณพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลาก็ถือว่าเป็นจุดหลักที่ดีนะครับในเรื่องคนรอบข้างล่ะคนรอบข้างไพ่ขึ้นเป็นปึกเงินนะปึกเงินเยอะด้วยนะในเรื่องของคนรอบข้างก็พร้อมที่จะช่วยเหลือตัวคุณอย่างเต็มที่นะครับจากความรู้ความสามารถของตัวคุณแล้วก็มีความเชื่อมั่นตัวคุณเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับยิ่ง สภาพแวดล้อมเนี่ย การที่คุณไปปฏิสัมพันธ์หรือว่าพบเจอผู้คนนะมันก็ทำให้ หนุนนำความก้าวหน้าของตัวคุณได้ดีได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามเนี่ยมันอยู่ที่ว่าตัวคุณนะกับคนรอบข้างการสร้างความก้าวหน้ามันก็จะยิ่งได้ไวมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ อุปสรรคไพ่ขึ้นในเรื่องของผู้เฒ่าครุ่นคิดนะครับในเรื่องของ อุปสรรคมันมาจากความคิดเยอะของตัวคุณนี่แหละที่จะจะทำดีไหม ในเรื่องของความรู้ความสามารถตัวคุณพอหรือเปล่าแต่ต้องบอกนี้ว่าในเรื่องของการที่ในห้วงช่วงนี้ยิ่งคุณมีความรู้เยอะๆนะไอ้การที่คุณอยากจะหาความรู้เยอะๆเนี่ยมันมาพร้อมกับสิ่งที่คุณกลัวนั่นแหละเพราะกลัวว่าจะไม่รู้กลัวว่าจะทำไม่ได้มันทำให้คุณเนี่ยมองตรงข้ามว่างั้นเราหาความรู้ดีกว่านะเราหาความสำเร็จตัวเองดีกว่าแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมาพร้อมกับการที่ตัวคุณเนี่ยก็พยายามที่จะทำให้อย่างเต็มที่ก็แล้วกันนะบางอย่างถ้าคิดไม่ออกถ้าไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยก็ หาคำปรึกษาจากคนรอบข้างจะได้คำแนะนำที่ดีแล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยมั่นใจมากขึ้นในการทำงานในการจะสร้างความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับไพ่เตือนอย่างไรบ้าง ไพ่เตือนไพ่ขึ้นในเรื่องของจมดิ่งนะการจมกับความทุกข์นี่แหละที่ทำให้คุณไม่มั่นใจนะเรื่องความผิดพลาดในอดีตก็ต้องปล่อยวางให้เป็นเรื่องอดีตไปนะครับอย่ากลับมาเก็บมาคิดนะเครียดนะจนเกินไปมันยิ่งทำให้มันเป็นเครื่องขวางกั้นนะทำให้คุณไม่สำเร็จต้องระวังให้ดีนะครับ เลขมงคลที่จะเสริมในเรื่องของ การงานของตัวคุณเป็นเลขอะไรนะครับไพ่คือเลข8ไพ่คือเลข6นะครับเลข8เสริมในเรื่องของงานที่มีความหมุนเวียนที่ดีนะมีความราบรื่นมากขึ้น6เสริมในเรื่องของความสุขนะกับผู้คนกับเรื่องของงานกับการใช้ชีวิตในเรื่องของการทำงานในห้วงช่วงนี้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยคุณนำเลข8เลข6นะครับทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อหนุนดวงในเรื่องของการงานของคุณในห้วงช่วงนี้ได้ดียิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจนะครับเป็นอย่างไร มาดูเรื่องของจุดเด่นนะครับไพ่ขึ้นเป็นไพ่นกพิราบนะครับ ความก้าวหน้าเนี่ยมาจากความที่คุณมีอิสระในตัวเองนะครับความก้าวหน้ามาจากการที่คุณไม่คิดเยอะนะครับมาจากสิ่งที่คุณอาจจะคิดเยอะจนเกินไปในบางสิ่งบางอย่างหรือว่าโฟกัสกับความทุกข์เกินไปยิ่งหากคุณปล่อยใจสบายๆบ้างนะไม่ต้องไปยึดติดกับอะไรมากนักแต่ก็ไม่ใช่ไม่ทำอะไรเลยนะแต่เป็นการที่คุณปล่อยวางจากเรื่องเดิมๆปล่อยวางจากความผิดพลาดเดิมๆแล้วก็เริ่มต้นใหม่ทำสิ่งดีๆใหม่ๆนะเรื่องของธุรกิจที่ทำอยู่ก็แก้ไขเสียทำให้มันดียิ่งขึ้นก็จะทำให้มันเป็นการส่งเสริมให้เกิดความก้าวหน้านะครับต่อมาในเรื่องของคนรอบข้างไพ่ขึ้นในเรื่องของคนรอบข้างเนี่ยรอคอยนะไพ่ขึ้นในเรื่องของผู้ชายนั่งรถเข็นนะครับผู้ชายนั่งรถเข็นเนี่ยมันหมายถึงเรื่องของการรอคอยที่จะปฏิสัมพันธ์กับคุณดีลธุรกิจตัวคุณนะเพราะว่าแวดล้อมเนี่ยนะคนรอบข้างคอยจะแบบชนแก้วคุณเลยนะพยายามที่จะร่วมอยากร่วมธุรกิจตัวคุณว่าธุรกิจคุณน่าสนใจอยากจะร่วมลงทุนนะอยากร่วมอะไรจริงอย่างนั้นนะบางอย่างคุณอาจจะกลัวกังวลเกินไปต้องมั่นใจตัวเองเยอะๆเดี๋ยวมันจะกลับกลายเป็นความไม่มั่นใจไปซะเปล่าแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยต้องระวังให้มากๆดูซิว่าอุปสรรคล่ะ อุปสรรคไพ่ขึ้นเป็นแม่อุ้มเด็กนะครับในเรื่องของอุปสรรคเนี่ยมันมาพร้อมกับความ ที่คุณเองเนี่ยต้อง ระวังในเรื่องของความมั่นใจนะบางอย่างคุณเองอาจจะ เคยพึ่งพาพึ่งพิงใครบางคนอยู่แล้วมันทำให้บางอย่างคุณต้องพึ่งตัวเองแล้วในห้องตรงเนี้ยมันเลยทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจรู้สึกแบบมันไม่มีที่พึ่งอ่ะจริงๆแล้วคุณมีที่พึ่งอยู่แล้วนะครับเพียงแค่ว่า บางสิ่งบางอย่างต้องทำด้วยตัวเองบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำไม่ได้เพราะยิ่งในเรื่องจุดเด่นตัวตนของตัวคุณเนี่ยคือไพ่ขึ้นเป็น10เหรียญอยู่แล้วนะครับนั้นคุณทำได้นะต้องมั่นใจตัวเองเยอะๆแล้วก็ลงมือทำอย่างเต็มที่ก็เพียงพอ ไพ่ขลังจะเตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของความสมดุล ไพ่คือความสมดุลเนี่ยคือจริงๆแล้วไพ่เตือนอีกหนึ่งครั้งนะว่าสิ่งที่คุณทำนะครับสิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่คุณตั้งใจในห้องช่วงนี้มันมีความสำเร็จค่อนข้างสูงในเรื่องของความก้าวหน้าในธุรกิจของตัวคุณได้ดีอยู่แล้วนะครับยิ่งถ้าหากคุณทำอย่างเต็มที่แบบสม่ำเสมอเนี่ยความสำเร็จมันก็จะไปได้ไวที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับดูซิว่า เลขมงคลที่จะเสริมเรื่องของธุรกิจตัวคุณนะครับเป็นเลขอะไร ไพ่ขึ้นเลข5ไพ่ขึ้นเลข7นะครับเลข5เสริมในเรื่องของสติปัญญานะครับเลข7เสริมในเรื่องของการขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาได้ดียิ่งขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณนำเลข5เลข7นะครับมาอยู่รอบๆตัวคุณนะไม่ว่าจะตามวอลเปเปอร์แล้วก็จดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อหนุนดวงนะในเรื่องของการงานธุรกิจตัวคุณได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของการเงินนะครับการเงินเป็นอย่างไรบ้าง การเงินในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายไปขึ้นในเรื่องของ การเก็บนะครับค่าใช้จ่ายเนี่ยมันมีเรื่องหลายอย่างที่มันเหมือนเป็นรายจ่ายที่คุณอาจจะไม่คาดคิดคาดฝันที่ต้องจ่ายนะมีเรื่องรายจ่ายที่มันเพิ่มมากขึ้นเข้ามาแต่ก็อยู่ที่ว่าคุณจะปรับอย่างไรคุณจะจัดการอย่างไรมากกว่านะถามว่าจัดการได้ไหมก็จัดการได้แต่ก็อย่าตื่นตระหนกจนเกินไปก็แล้วกันค่อยๆเป็นค่อยๆไปจะได้ไม่เครียดกับเรื่องของการเงินนะครับ หนี้สินล่ะหนี้สินไพ่ขึ้นในเรื่องของเด็กแว้นนะครับ <laughs> หนี้สินเนี่ยถามว่ามีไหมมีนะแล้วมีโอกาสเพิ่มขึ้นด้วยนะมาจากปัญหาที่มันมาปัจจุบันนี่แหละที่คุณอาจจะมีความตื่นตระหนกเกินไปนะมีเรื่องรายจ่ายที่มันเพิ่มขึ้นมันทำให้คุณ ต้องเป็นหนี้หน่อยนะเพื่อจะให้เงินมัน ไหลลื่นมากขึ้นแต่บางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นหนี้เป็นสินนะก็ต้องวางแผนให้ดีมันก็ทำให้มันมีความ หาทางออกนะที่ได้ดียิ่งขึ้นกว่านี้นะครับก็ต้องค่อยๆคิดค่อยๆเป็นค่อยไปจะดีกว่านะครับเงินเก็บล่ะเงินเก็บไพ่ขึ้นในเรื่องผูกมัดนะครับถามเงินเก็บมันมีไหมเนี่ยมันก็เก็บได้แหละแต่มันเก็บไม่ได้เยอะนะเพราะว่าในเรื่องของการเงินมันออกไปซะหมดนะครับดังนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องไปคาดหวังว่าจะเก็บได้เท่านั้นเท่านี้นะแล้วก็ให้มันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นนั่นแหละดีกว่าเป็นหนี้เป็นสินเนาะไม่มีเงินเก็บก็ไม่เป็นไรแต่อย่าให้มีหนี้สินเยอะจนเกินไปจะดีกว่านะครับ มาดูเรื่องของการลงทุนซิ ในเรื่องการลงทุนไพ่ขึ้นในเรื่องของการลงทุนที่เป็นเรื่องไพ่ขึ้นในเรื่องของการป่วยนะครับ ในเรื่องของการลงทุนเนี่ยก็ยากนะ มันมีความสูญเสียเกิดขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ ลงทุนแล้วมีโอกาสขาดทุนด้วยนั้นในช่วงนี้มันเหมือนใจคุณเองก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่ามีเรื่องปัญหาเรื่องของการเงินอยู่นะหลายๆอย่างมันก็ใจมันไม่พร้อมอ่ะแล้วก็เวลาสถานที่มันก็ไม่พร้อมด้วยการลงทุนก็รอไปก่อนก็แล้วกันนะมันจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดแล้วก็เป็นการศึกษาในเรื่องการลงทุนในปัจจุบันจะดีกว่านะครับ มาดูเรื่องของโชคลาภนะครับ โชคลาภไพ่ขึ้นเป็นพระรานะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะในเรื่องของโชคลาภของตัวคุณเนี่ยมีค่อนข้างมากนะครับแต่การที่คุณมีโชคลาภมากมาเรื่องของการที่คุณต้องมีการทำบุญบ่อยๆนะครับมีการ ถือศีลนิดหนึ่งนะเพื่อจะให้โชคลาภเหล่านี้อยู่กับคุณนะแล้วก็ไม่หายไปไหนนะครับในช่วงนี้ก็แนะนำให้ไปทำบุญนะครับรักษาศีลนะทำให้ในเรื่องของโชคลาภเข้าหาตัวคุณในเรื่องของหวยเรื่องของตัวเลขก็จะมีเข้ามาในช่วงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรคุณบ้างนะครับ ไพ่เตือนไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับในเรื่องของการคุมนะคุมใจตัวคุณนี่แหละในเรื่องของการใช้จ่ายต่างๆบางอย่างอาจจะมีความใจร้อนบ้างต้องระวังให้ดียิ่งใช้อารมณ์กับการใช้เงินเนี่ยมันก็ใช้เงินโดยที่คุณเองเนี่ยไม่รู้ตัวนะครับแล้วก็ยิ่งทำให้คุณมีแต่เรื่องเสียเงินเสียทองมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับแนะนำให้คุณเนี่ยไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับที่วัดจุฬา ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับเพื่อจะหนุนนำให้คุณเนี่ยมีพลังงานของท้าวเวสสุวรรณหนุนนำนะให้มีการเงินมากขึ้นมีโชคมีลาภเพิ่มมากยิ่งขึ้นให้ท่านปกปักรักษาตัวคุณให้มีพลังงานของทรัพย์พลังงานของเงินเพิ่มยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเลขมงคลที่จะเสริมในเรื่องของการเงินตัวคุณนะครับเป็นเลขอะไร ไพ่คือเลข6ไพ่คือเลข0นะครับเลข6เสริมในเรื่องของความสุขในการใช้เงินนะมีความสุขในการใช้จ่ายต่างๆมีความราบรื่นมากยิ่งขึ้นเลข0คือกระจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาให้สูญสิ้นหายไปนะครับนั้นเรื่องการเงินอยากให้ดีขึ้นให้คุณนำเลข2เลขนี้นะเลข6เลข0เนี่ยทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะครับจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อหนุนดวงการเงินของตัวคุณให้ดียิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพในห้วงช่วงนี้เป็นอย่างไร สุขภาพภายนอกสุขภาพภายในแล้วก็สุขภาพใจนะครับสุขภาพภายนอกและสุขภาพภายในนะครับไปขึ้นในเรื่องของสภาพอากาศเหมือนกันนะในเรื่องของ สุขภาพภายในของตัวคุณเนี่ยถ้าหากใครมีโรคประจำตัวเยอะๆเนี่ยก็ยิ่งต้องควรระวังเพราะว่าสุขภาพภายนอกเหมือนจะเจอเรื่องของสภาพอากาศที่มันแย่ๆนะครับยิ่งหากคุณมีการเดินทางตลอดเวลานะครับยิ่งถ้าหากคุณไม่ดูแลร่างกายตัวเองด้วยเนี่ย สภาพภายในถ้าหากไม่ค่อยแข็งแรงนะไม่ค่อยดูแลร่างกายเนี่ยยิ่งมีโอกาสที่จะป่วยมากยิ่งขึ้นกว่าคนอื่นเขาด้วยนะครับนั้นหากใครเป็นโรคเกี่ยวกับภูมิแพ้นะครับแพ้อากาศอะไรต่างๆก็ยิ่งต้องควรระวังให้มากๆนั้นสิ่งสำคัญคือในช่วงนี้ก็ต้องดูแลร่างกายของตัวคุณหมั่นที่จะดูออกกำลังกายนะครับทานอาหารก็ต้องดูให้ดีว่าเราแพ้อะไรไหมนะครับหรือเราต้องดูแลร่างกายของตัวเองอย่างไรหากใครมีโรคประจำตัวก็ต้องดูแลดีกินยาให้ครบก็แล้วกันนะมันจะได้ไม่เกิดปัญหาโรคสุขภาพของตัวคุณนะครับ สุขภาพใจล่ะสุขภาพใจไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่ต้องใส่ใจดูแลร่างกายตัวคุณเนี่ยให้มากๆนะครับในเรื่องของใจเป็นหลักสำคัญเหมือนกันที่จะเหมือนยิ่งใจคุณแย่นะร่างกายคุณก็แย่ตามด้วยในห้วงช่วงนี้นั้นในห้วงช่วงนี้มันก็มีเรื่องเครียดเยอะแหละแต่ก็ถามว่าคุมได้ไหมก็พอที่จะคุมได้แต่ก็อย่าประมาทกับเรื่องจิตใจก็แล้วกันผ่อนคลายจิตใจตัวเองให้มากๆอาจจะเสริมในการสวดมนต์นั่งสมาธิหน่อยก็จะช่วยได้นะครับ มาดูซิว่าในเดือนธันวาคมนี้ครับไพ่จะเตือนอะไรบ้าง ไพ่ขลักนะครับจะเตือนอะไรจุดเด่นตัวตนตัวคุณนะครับไพ่ขึ้นเป็นไพ่รอคอยนะครับ ในเรื่องโอกาสต่างๆที่เข้ามาเยอะในช่วงนี้นะครับในเรื่องสิ่งต่างๆที่คุณตั้งใจนะก็มันเป็นทั้งความสุขเป็นทั้งความสบายใจที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละแต่ก็อย่ารอคอยนะในเรื่องของความสำเร็จต่างๆที่คุณคิดที่จะทำนะก็อย่าแต่คิดอย่างเดียวนะต้องทำเลยนะอย่ารอคอยว่าเฮ้ยเดี๋ยวค่อยทำนะเดี๋ยวจะ รอให้มันดีขึ้นกว่านี้รอให้ คนนั้นมาคนนี้มาเหมือนเรารอไปเรื่อยๆทำให้ไม่ได้ทำนะต้องระวังให้ดีเหมือนกันเพราะความสำเร็จมาพร้อมกับความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจด้วยนะไม่งั้นคุณจะพลาดโอกาสบางอย่างไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ ข้อเสียล่ะนะข้อเสียไปคือในเรื่องของละเลยนะครับในเรื่องข้อเสียเนี่ยจริงๆแล้วในเรื่องของ สภาวะพลังใจของตัวคุณเนี่ยนะเป็นเรื่องของความใจร้อนนะทิ้งปัญหายิ่งการที่คุณทิ้งปัญหาแล้วก็ไม่กลับมาแก้เนี่ยถ้าคุณทิ้งไปแล้วเนี่ยนะไพ่ก็ย้ำเตือนว่าก็ถ้าหากมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเนี่ยก็อย่ารีรอที่จะแก้ไขนะไม่งั้นเนี่ยปัญหามันก็จะ ทับถมไปเรื่อยๆนะมันยิ่งทำให้ปัญหามันพอกพูนจากปัญหาเล็กๆกลับกลายลามเป็นปัญหาใหญ่ๆได้ด้วยนะสิ่งเหล่านี้มันจะมีผลกระทบต่อในอนาคตของคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องคนรอบข้างล่ะไพ่ขึ้นในเรื่องรักสามเศร้านะครับในเรื่องของการปฏิสัมพันธ์ผู้คนนี่แหละการรักษาน้ำใจของผู้คนรอบข้างนะการให้กำลังใจคนรอบข้างนะหรือรวมไปถึงเรื่องของความรักด้วยก็ต้องระวังนะรักสามเศร้านะมันไพ่ก็ย้ำเตือนมาสุดท้ายเหมือนกันว่าระวังคนที่เขามีคู่แล้วนะหรือการที่เป็นตกเป็นเหยื่อของคนที่เขาเจ้าชู้แล้วเขามาหลอกคุณเนี่ยต้องยิ่งระวังเข้าไปใหญ่นะครับรวมไปถึงถ้าเป็นเรื่องของการงานเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่ ต้องดูว่าใครที่จริงใจดูว่าใครที่เขาควรที่จะดีลควรที่จะพูดจะคุยหรือสร้างในเรื่องของเงินทองให้กับคุณเรื่องธุรกิจกับตัวคุณเนี่ยการที่เลือกคบกับคนดีๆเนี่ยก็จะเป็นจุดหลักที่ดีที่จะทำให้ส่งเสริมให้คุณเกิดความสำเร็จได้ไวยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่สิทธิกริยะนะครับจะบอกอะไรกับคุณขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับที่แนะแนวทางผ่านไพ่สิทธิกริยะ ไพ่ขึ้นในเรื่องของพระพายนะครับบางอย่างนะพระพายเนี่ยบ่งบอกถึงพลังงานครูบาอาจารย์ที่กำลังจะบ่งบอกคุณว่า สิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วนะครับก็ปล่อยวางมันไปนะสิ่งที่เริ่มต้นใหม่ทำให้ดีขึ้นโอกาสต่างๆที่เริ่มมีเข้ามาเหมือนลมที่ผ่านพ้นเข้ามาหาตัวคุณเนี่ยโอกาสต่างๆมาแล้วให้คุณคว้านะคว้าให้เต็มที่ทำให้สุดความสามารถและสิ่งต่างๆที่คุณทำได้ดีเนี่ยก็จะเกิดความสำเร็จด้วยเช่นกันนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของพระศิวะนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของพระศิวะเนี่ยขึ้นเป็นพลังงานของความสำเร็จแล้วก็ขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาต่างๆแนะนำนะให้คุณไปไหว้พระศิวะนะครับที่อยู่ใกล้กับเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคุณสามารถไปไหว้ พระศิวะได้เพื่อจะให้ท่านเนี่ยขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาต่างๆแล้วก็ชี้แนะแนวทางสร้างพลังงานในเรื่องของความสำเร็จนะครับได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ นี่เลยนะถวายเครื่องหอมนะถวายธูปเทียนนะครับดังนั้นคุณสามารถจะเมื่อคุณไปไหว้พระศิวะแล้วก็คุณอาจจะไปจุดกำยานนะถวายเครื่องหอมกับท่านหรือว่าเป็นธูปเทียนธูปหอมก็ได้นะเพื่อจะ ให้ท่านเนี่ยปกปักรักษาให้ท่านเนี่ยดลบันดาลช่วยเหลือตัวคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่คุณไปร้องขอหรือไปอธิษฐานกับท่านนะครับรวมไปถึงการไปปิดทองนะกับพระพุทธรูปไปเข้าวัดทำบุญในห่วงช่วงนี้3วัด7วัด9วัดก็ไปปิดทองพุทธรูปหน่อยนะเพื่อจะเสริมความสิริมงคลให้กับชีวิตตัวคุณแล้วก็ให้ชีวิตตัวคุณเนี่ยพบเจอแต่สิ่งดีๆนะมีความไหลลื่นไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามมีแต่ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่คุณตั้งใจด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ